ตึกกระตึกกระตึกกระเบียดเงียบเงียบเงียบ
ได้เวลาเคี้ยพี่ละไอ้เหี้ย มากูได้มานักเก็ตนักเก็ตนักเก็ตมาแรมด้วยชิปต่อ
เงียบ เฮ้ยพี่เลนอยู่จุด F พี่เลนอยู่จุด
เฮ้ยพอดรอพี่หน่อย
F
พี่อยู่จุด F พี่อยู่จุด
ไปรับพี่
F
เลนเราโดนยึดเหรอ
ดำแดงดำแดง ดำแดง นักเก็ตกูมาช่วยมึงแล้ว
ไม่ได้ละวอดเธอมันทิ้งเสื้อ
ได้เลยเพื่
ข้าจะฆ่ามัน ข้าจะฆ่ามันด้วยการตูดเท่าที่ข้ามีอยู่
อเยอรมันเยอรมันพ่อมึงสัส กูจะรอบตุ๋ยมัน
ตูจะเอาใช้แรงเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วดึงออกมา
รอบตุ๋ยไอ้เหี้ยมาช้าไป เรือช้าไปเอารถตั้งรถรถเอารถไอ้สัตว์เรือมันช้า เห็น สิ่งปฏิกูลตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา
กูเอง
รู้จักกับคาร์บอมใบหนุ่ม
อืม
กูจะให้พวกดูเองรถถังอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนนะน้องน้องอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
กูอยู่ฝั่งเดียวกับมึงไงเหี้ยกูจะทำการสปอตกูจะทำการบึ้มรถถัง
ทำไม น้องชื่อ Foxy DJ Thailand เหรอ
ไปเลยนะกูเจริญ ปึ้มเอาไม่ตาย
เพื่อนะเนี่ย
แตก <laughs> ไม่ตายไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนักเก็ตมาคาบอมกูมา
ไม่ตัวอยากได้ฮอตัวอยากได้ฮอ
แต่มึงแล้วอีเอามานี่มาเป็นพูดมาเป็นปืนให้หน่อย
ตัวเป็นคน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งทรยศกู มานั่งเป็นปืนมามานั่งเป็นปืนมา
สวัสดีจ้าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะหนีไปไหนไอ้หนุ่ม โอ้ชิบหายแล้วเลี้ยวผ่าน
ไอ้เหี้ยหน่วยซิวหน่วยซิวไอ้เหี้ยกูชื่อหน่วยซิวหน่วยซิว
เพื่อนขึ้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 นเอาแตก อ๋อแตก ไอ้ก๊อตเดเมจกูแตก
โอ้ไอ้เหี้ยกูเกลียดหากอซิลล่าไม่เหมือนสิ่งปฏิกูล หากอซิลล่ากูเหมือนสิ่งปฏิกูลเลยเหี้ย
จะมีบอก ถ้ากดคลิกซ้ายค้างตอนที่เราตายอยู่มันจะบอกมันจะเร่งเวลาให้เราไปเกิดเร็วขึ้น
กูจะสอยฮอด้วยปืนกลในมือกู เข้าเลยฮอหน้าเกลียดตกมาดิ ไอ้เอพาม
ไอ้เหี้ยเขายิงกูตาย
เอพาม
มอนเลียวพาดเลียวพาดมันเกาะไม่หนามันเกาะไม่หนา
อ๋อเราเรียกผ่านขอโทษ นักเก็ตรู้จักก้าวไอ้เหี้ยรู้จักป่ะไอ้เหี้ยล่อไปยิงตูดรถถัง ไม่เดี๋ยวกูจะล่อไป
ลาก่อน
แปะระเบิดที่รถถัง ไม่รถถังเรารถถังเรารถถังเกิดแล้วอีนี่เกิดแล้วระวังรถถัง ระวังนะเหี้ย
ไม่ใครปาระเบิด
เออวิ่ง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 
เข้าใกล้รถถัง
เฮ้ยโดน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 ลงซ้ายลงซ้ายลงซ้าย
ไม่ต้องห่วงนะเกต
ลงขวาลงขวา
นะเกตกูมานะเกตนะเกตกูมาแล้วนะเกตนะเกตกูมาแล้วนะเกตกูมาแล้วกูไประเบิดรถถังไประเบิดรถถัง
นี่ไงระเบิดระเบิด
นะเกตไม่ต้องห่วงนะเกตไม่ต้องห่วง
เปิดแน่
กูไประเบิดไปแล้วกูไประเบิดข้างในกันแล้ว
โอ้ยตัวโดนกระแทกตัวโดนกระแทกไป บอลกดเลย
ครับผม
ใครขับอ่ะ
เพื่อนไอ้ฝั่งตรงข้ามครับ และมันก็คาร์บอมกูก็ทำคาร์บอมเรียบร้อยสนุกที่มาเลย
แต่ก็ไม่มาแล้วเพื่อนมันกระโดดลงมาคืออะไรวะมอส
อ่ะระเบิด
ผมไม่มีแล้วเพื่อนเอ้ย
ระเบิด เด็กช่างเติมกระสุน เด็กช่างกูโดนยิงตูด
ไม่ช่างกำลั
กระสุนไม่มีแล้ว
งขึ้นฮออยู่
ไอ้นี่ไม่ขึ้นหออย่างเดียวเลย
<laughs> มีคนล่อยิงไฟอยู่อ่ะ
มอสเลี้ยวผ่านไป
กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้
กูติดอยู่ในรถถัง
ใครขับรถถังวะ
กูอยู่ในรถถัง
ถอยสิเพื่อน
เอาไอ้เชี่ยกูยิงตูดมันยังไม่เห็นอีกเหรอวะ
เลยไปเลย ไปเลยคนขับมึงขับดีๆหน่อยนะอีแวน
<laughs>
คอนเวลฝั่ง
ฟักออฟคนเดียว
อุ้ยอุ้ย
มึงขึ้นสิวะ
ใช่เลย
ระเบิดอยู่ไหนวะ ยังไม่ทัน
ระยะไกล <laughs> ปืนพกมันดีจริงเลย
ไม่เอานะไอ้รถถังไอ้นี่อีกละ
มอนะคาบอม ไปเลยลูกพ่อ
รถถังไฟแดงมันนู่นอ่ะ
รถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหน
มันไปโน่นแล้วมันไปโน่นแล้ว
โอเคฟังอยู่
อยู่ไหนไปประมาณรถถังมันอยู่จุดไหน รถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหน
มันไปทางนู้นเราพังแล้วนะ
ตรงนู้นตรงไหน
มันไปกลับฐานมันแล้วแล้วมีคน
โอเคไปเอโอเคไปเอ
ไปเลยเพื่อน กูจะปกป้องมึงเอง
โอ้ไอเหี้ยกูโดนยิง
ทางโน้นมันอยู่ทางโน้นอยู่เกาะกลางน้ำ
มันอยู่เอโอเค ไปไปไปเลยรถ กูจะติดหลบตรงนี้ไม่ได้ไปเลย
สนุก
รถถังอยู่ไหนจะระเบิดตูดไปหมดเลย
มอสใจเย็น
นี่คิดดิปื้อ <laughs> ระเบิดไปดิ เอาเลยนะเก่งมา
มอมดมอ
บ้าไปเลย
ทำไมเราตายวะทำไมเรายิงแล้วสู้เขาไม่ได้
ไอ้มอสเห็นคนด้านหน้าไหม ยิง มอสบนบนบน
แบบไอ้ปืนร้อนกันขนาด มันก็อยู่นิ่งๆอ่ะ
ตำรวจ ไม่เมื่อกี้หลบจรวดเมื่อกี้หลบจรวดแป๊บนึงยิงคนถือจรวดปั๊บ
เออนั่นแหละ
เรียบร้อย
เออกระดา
หลังข้างหลังมอดข้างหลัง
ตาย หันหลังหันหลังหันหลังเอ้ยข้างหน้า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  ลบ
ร้อยมอดลงไปยึดจุดไปยึดจุดมอด
เฮ้ยใครก็ได้กลับมาที่รถถังทีกูจะไปนี่
นักเก็ต
มอดยึดจุดให้เสร็จก่อนยึดจุดให้เสร็จก่อนมอด ถ้าเกิดมีคนมาเดี๋ยวคุ้มกันให้
มันมาไอ้เนี่ยนักเก็ต มันอยู่หลังบ้านนี้อ่ะ
แล้วมอสเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว
ตื่นแล้วมอสตื่นแล้ว
โอ้ย
มอสมอสมอส
อันนึงนะ งั้นเดี๋ยวมาไปร้านก่อน
อ้าว
โอ้แพ้
ดีกูแพ้ไอ้สัส